ท่านผู้ชมครับวันนี้นะได้รับเกียรติจากคุณนก แล้วก็พี่หนวดเจ้าพ่อธุรกิจไอ้บ้านกันศาสตร์หน้าร้านมีเขียนว่าเป็ดอบโอ่งและวันนี้ไม่ได้มีเป็ดอย่างเดียวมีปลา มีไก่
มีเมนูนะครับปลาหัวอบโอ่งครับผมไก่อบโอ่งครับผมแกงส้มปลากระพงครับผมไก่แหล่แหล่ นั่นแน่นั่นแน่ลอยลอย
เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าเอากินกันเลย
นั่นแน่เป็นลิมนั่นแน่ปะนั่นนะ
เนี่ย โอ้ไม่ใช่พนุปเนี่ยนะเนี่ย
เนี่ยแต่นู้ไอ้ยา
โอ้ย
นี่เนื้อแต่แกมันนี่แหละแต่นี้ เป็ดโอจีเลยเนี่ย
คือมันไม่มีกินซับไม่มีกินข้าวเลยนะวันนะ
ครับเนี่ยมันจะมันนิดๆหวานหน่อยๆนะปกติเขาจะแกงส้มกันนะปลาพวกนี้
ตัวใหญ่ๆหมดไปตัวแล้วเหลือครึ่งตัวนี้ก็หมดนะปลาหัวอบโอ่งโอ่งนี่ไม่ได้อบเฉพาะเป็ดอบปลาก็ได้นะผ่านสายเก่าหาดใหญ่สงขลาอยู่ซ้ายมือเลยปั๊มปตท.ควนหินรับรองว่าไม่ผิดหวังของดีมีคุณภาพราคาถูกลุงหรอยควันทอง